สวัสดีกันนะครับ ตอนนี้กับรายการ JeFFKung Gamer ครับ วันนี้เราจะมาสอนผสมประตูเปิดปิดกันนะ ดูนะครับ นี่ครับประตูเปิดปิดที่เราพูดนะครับ นี่ครับ ต้องใช้ dungeon door กับ door นะครับ ต้องใช้นี่ครับ นี่ประตูนี้ แค่เอาดินกับ ขวกนะฮะผสมกัน ก็จะได้ประตูนี้ ส่วน dungeon door นี่หาจากไหนครับ นี่คือรูปร่างของ dungeon door นะฮะ นี่ เอา window ผสมกับ door นี้ นี่ อันนี้คือกระจกครับ กระจกนี้ใช้ glass piece กับ wooden background นะฮะ เอาสองนี้ผสมกันถึงจะได้ dungeon door พอเราได้นี้เราก็ทุบเอา seed มันเมล็ดนั่นแหละ แล้วก็เอา seed นี่ ก็จะผสมได้นี่ครับ ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีในการปลูกนะฮะ แล้วก็ถามว่าอันนี้ grass seed นี่หาจากไหน นี่ฮะ นี่ลักษณะนี้เลย ต้องใช้ เมล็ดหินกับลาวา แล้ว wooden background นี่หาจากไหนใช่ไหม นี่ฮะ นี่ ลักษณะนี้ ต้องใช้ เมล็ดหญ้ากับเมล็ดประตู ก็เมล็ดประตูนี่ เมล็ดหญ้าก็นี้นะ หญ้าก็ถามว่าผสมยังไง เอาเมล็ดหินกับ เมล็ดดินนะฮะผสมกันถึงจะได้หญ้า คลิปนี้ก็มีสาระสักคลิปบ้างนะฮะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้กันนะฮะ คลิปหน้าเจอกันครับ บายฮะ